ทำไมแมวชอบอ้อนตอนเช้า เสียงร้องปลุกยามเช้าของเหล่าแมวเหมียว เป็นสิ่งที่หลายคนคุ้นเคย หลายคนอาจรำคาญ แต่รู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังเสียงร้องเหล่านั้น เต็มไปด้วยความน่ารักและเหตุผลแฝงมากมาย แมวอ้อนตอนเช้าเป็นพฤติกรรมปกติ แสดงถึงความผูกพัน ความต้องการของแมว เช่น หิว แมวส่วนใหญ่มักมีกิจวัตรประจำวันในการกินอาหารเช้า แมวของคุณอาจรู้ดีว่าถึงเวลาอาหารแล้ว เลยพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณเพื่อขออาหาร เบื่อ แมวบางตัวอาจตื่นนอนเร็วกว่ามนุษย์ และรู้สึกเบื่อหน่ายกับการนอนอยู่ตัวเดียว พวกมันจึงมาอ้อนคุณเพื่อหาอะไรทำแก้เบื่อ ต้องการความสนใจ แมวเป็นสัตว์ที่ชอบความสนใจ ต้องการเล่น แมวบางตัวอาจตื่นมาในตอนเช้าพร้อมกับพลังงานเต็มเปี่ยม จึงต้องการเล่นกับคุณ รู้สึกปลอดภัย แมวบางตัวอาจรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้ๆกับคุณ ต้องการออกไปข้างนอก แมวบางตัวอาจต้องการออกไปเดินเล่น หรือใช้ชีวิตกลางแจ้ง นั่นแหละฮะ สุดท้ายเจ้าแมวเนี่ยก็มีจุดประสงค์ที่ต้องการแฝงอยู่ดี จะรักจริงกี่โมงหรอ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย